อย่างที่เราจำได้ในช่วงโควิดเนี่ยเราเกิดปรากฏการณ์ลานีญา3ปีติดถ้าเกิดปรากฏการณ์ลานีญาแล้วเราต้องเตรียมการรับมืออะไรกับมันบ้างก็ให้ไปดูว่าพื้นที่ไหนที่มันเสี่ยงในการรับน้ำแล้วก็ได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกต่อเนื่องแต่จะเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมหรือโคลนถล่มอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าปรากฏการณ์ลานีญานะมันแรงขนาดไหนแต่ บอกได้เลยว่าในปีนี้ลานีญาจะพัฒนาตัว
Talk Time.
อุตุเตือนลานีญากำลังจะกลับมา ประเทศไทยกำลังต้องเจอกับอะไร วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณชลัมอุ่นอารี นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพิเศษ ศูนย์ภูมิอากาศ สวัสดีค่ะพี่ชลัม
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ชลัมคะบีมอยากรู้ว่าปรากฏการณ์ลานีญาค่ะมันคืออะไรอะค่ะ
จริงปรากฏการณ์ลานีญาเคยได้ยินเอลนีโญเนาะ
อืม
มันก็มีลักษณะคล้ายกันแต่มันตรงกันข้ามกันปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นเอลนีโญหรือลานีญาก็ตามเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกคราวนี้พอมันเกิดแล้วเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยทั้งในระดับที่เราเรียกว่า global impact คือในหลายๆบริเวณทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบ แล้วประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันอย่างที่เราจำได้ในช่วงโควิดเนี่ยเราเกิดปรากฏการณ์ลานีญา3ปีติดเลยก็ตั้งแต่ปี 2563 อันนี้เป็นช่วงคาบเกี่ยวของการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วก็มาเป็นลานีญาช่วงนั้นน่ะประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับ เกิด2ช่วงของปรากฏการณ์ก็จะมีทั้งบริเวณที่ฝนต่ำกว่าปกติแล้วก็ฝนสูงกว่าปกติพอมาปี 2564 อันนี้เริ่มชัดแล้วปรากฏการณ์ลานีญาที่เกิดขึ้นซ้ำเนี่ยทำให้ประเทศไทยเกือบทั้งประเทศเลยนะในตอนนั้นนะเกิดปริมาณฝนเนี่ยสูงกว่าค่าปกติและโดยเฉพาะปี 2565 ซึ่งตอกย้ำมากเลยก็คือเกิดปรากฏการณ์ลานีญาเป็นครั้งที่ 3 ส่งผลกระทบให้ปริมาณฝนทั้งประเทศเนี่ยสูงกว่าค่าปกติเลย
แล้วปรากฏการณ์ลานีญาค่ะปีนี้คือจะเกิดขึ้นไหมอะคะ
มีหลายๆสำนักเนาะทางอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ไว้แล้วล่ะว่าปีนี้ ลานีญาจะเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มพัฒนาตัวจริงๆก็คือประมาณกลางปีนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนาะหมายความว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลบริเวณตอนกลางของมหาสมุทรเนี่ยมันจะค่อยๆเย็นตัวลงแล้วก็จะค่อยๆเย็นมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้ตัวปรากฏการณ์เองไม่ว่าจะเป็นเอลนีโญหรือลานีญามันจะขึ้นไปพีคสุดๆอย่างลานีญาเนี่ยก็จะเย็นสุดๆเนี่ยในมหาสมุทรก็ประมาณช่วงปลายปีพฤศจิกาธันวามกรา คราวนี้เรายังคาดการณ์ไม่ได้ในตอนนี้นะว่าอุณหภูมิที่มันจะต่ำสุดๆในช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรามันจะอยู่ที่กี่องศาเซลเซียสแต่ บอกได้เลยว่าในปีนี้ลานีญาจะพัฒนาตัว
ค่ะแต่ก็คือน่าจะประมาณมิถุนาถึงธันวา
ธันวาและหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดระดับลงจนกระทั่งเข้าสู่สภาวะปกติก็ประมาณกลางปีหน้า
งั้นพิมถามอีกนิดนึงว่าพวกแบบปรากฏการณ์โลกเดือดหรือโลกร้อนทุกวันเนี้ยค่ะที่มันค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นนะมันส่งผลต่อปรากฏการณ์ลานีญาด้วยไหมอะคะ
ใช่ คือจริงๆแล้วไอ้ตัวปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรือโลกเดือด โลกเดือดนี่เพิ่งเป็นคำที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เนอะถ้าเราพูดถึงสภาวะโลกร้อนเนี่ย เนื่องมาจากอุณหภูมิผิวน้ำทะเลมันก็ร้อนขึ้น จากอย่างที่เรารู้เนอะตัว greenhouse gas ในชั้นบรรยากาศเยอะก็สะสมพลังงานไว้ในโลกเยอะทำให้ปรากฏการณ์อาจจะเกิดขึ้นบ่อย แน่นอนแล้วว่าเอลนีโญที่เคยเกิด 3-4 ปีครั้งอาจจะ 2 ปีถึง 2.5 ปีครั้งก็ได้
มันจะเกิดถี่ขึ้น
ใช่ แล้วโดยสภาวะที่เรานิยามคำมาใหม่ว่าโลกเดือดเนี่ย มันเลยทำให้ ปรากฏการณ์ส่งผลกระทบทำให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรง เช่นฝนตกทีวันเดียวน้ำท่วมหนัก หรือเกิดภัยแล้งอย่างยาวนาน พวกนี้เป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ มันเนื่องมาจากการสะสมของอุณหภูมิที่โลกเนี่ยเก็บไว้
แล้วบีมอยากรู้ว่าถ้าสมมติเกิดปรากฏการณ์ลานีญาขึ้นนะคะมันจะส่งผลอะไรมันจะเอฟเฟกต์ยังไงต่อชีวิตเราบ้างอะคะ
ในบ้านเราเนี่ยปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยจะมีส่วนทำให้ปริมาณฝนเพิ่มขึ้น แต่จะเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมหรือโคลนถล่มอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าปรากฏการณ์ลานีญานะมันแรงขนาดไหน ฤดูกาลของพายุที่มันจะเริ่มพัฒนาตัวโดยเฉพาะในมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะก็จะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคมก็เริ่มพัฒนาตัวแล้ว แต่จะเริ่มมีผลต่อบ้านเราจริงๆเนี่ยก็จะเป็นพายุที่เข้ามาประมาณเดือนมิถุนา ซึ่งจะพาดผ่านบริเวณทางตอนบน
นะ
มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยทางอีสานภาคเหนือประเทศไทยตอนบนเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะ คราวนี้พอเกิดปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นเอลนีโญหรือลานีญาก็ตามอย่างที่บอก ไม่ใช่แค่ความผิดปกติของอุณหภูมิผิวน้ำทะเล แต่ชั้นบรรยากาศเรื่องของกระแสลมก็ผิดปกติ ก็เลยทำให้ช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหรือลานีญาก็ตามเนี่ย มัน มีโอกาสทำให้พายุเนี่ยมันพัฒนาตัวได้ง่าย แล้วก็อาจจะมีความรุนแรงขึ้น บ่อยครั้งขึ้น แล้วก็ช่วงเวลาของการเกิดยานั้น จะเห็นว่ามิติทั้ง4เนี่ยมันทำให้พายุส่งผลกระทบ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่บนพื้นทวีปเนี่ยได้มากขึ้น
สมมุติแบบถ้าอากาศมันเปลี่ยนอะมันก็เอฟเฟกต์กับพวกแบบเศรษฐกิจผลผลิตทางการเกษตรอันนี้ด้วยไหมอะคะ
แน่นอนเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่พึ่งพาน้ำฝนอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นทางภาคเกษตรหรืออุตสาหกรรมก็ตาม ซึ่งไอ้ปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาเนี่ยแหละมันก็เป็นเหมือนกับตัวปัจจัยหลักอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ปริมาณฝนมันหายไป หรือปริมาณฝนมันเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าเราเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรง แล้วส่งผลกระทบต่อภัยแล้งที่มันยาวนานเนี่ยแน่นอนแล้วว่าผลผลิตทางการเกษตรมันเสียหาย แล้วก็กระทบเป็นลูกโซ่เลย ของก็แพงขึ้น เพราะว่าผลผลิตมันน้อยลง การส่งออกก็แย่ลง อันนี้ก็เป็นอันนึงเนาะในทางกลับกันถ้าเกิดปรากฏการณ์ลานีญาแล้วเกิดปริมาณฝนมากผิดปกติจนเราอาจจะไม่ได้เตรียมการรับมือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม ผลผลิตทางการเกษตรก็เสียหายได้เช่นเดียวกัน
อืม
หรือแม้กระทั่งเกิดภัยพิบัติกับชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ก็รัฐเองก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ครึ่งปีหลังจากเนี้ยถ้าสมมติเกิดลานีญาขึ้นเนี่ยพื้นที่ไหนควรจะต้องเฝ้าระวังบ้างอะค่ะ
บ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์หลากหลายเนาะอย่างที่เรารู้ ถ้าจะให้บอกว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์ลานีญาแล้วเราต้องเตรียมการรับมืออะไรกับมันบ้าง
อืม
ก็ให้ไปดูว่าพื้นที่ไหนที่มันเสี่ยงในการรับน้ำแล้วก็ได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกต่อเนื่อง เรื่องของโคลนถล่มไอเนี้ยปรากฏการณ์ลานีญาจะส่งผลกระทบอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงได้มากขึ้นเช่น
เช่นพื้นที่ไหนบ้างอะคะที่แบบเสี่ยงอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อย่างยกตัวอย่างอาจจะมีข่าวเคยได้ยินที่วังชิ้นที่น่านเนี่ยที่เกิดโคลนถล่มตอนนั้นก็มีข่าวคนเสียชีวิตเยอะเลย ซึ่ง เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่ฝนตกต่อเนื่องหลายๆวันเนี่ยก็จะเกิดโคลนถล่มได้ หรือแม้กระทั่งภาคใต้ที่เราอาจจะได้ยินเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนที่พอขึ้นฝั่งแต่ละครั้งเนี่ย ความรุนแรงของกระแสลม ความรุนแรงของตัวพายุที่นำปริมาณน้ำมาเนี่ยก็จะทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะแถบถ้าเราจะได้ยินเนาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดที่อยู่ในแถบอ่าวไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบเยอะ
สมมติปริมาณน้ำฝนเยอะอย่างเงี้ยน้ำจะท่วมแบบปี54อย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นได้ไหมอะในปีเนี้ย
กรุงเทพเนี่ยมัน special เนาะคือกรุงเทพเนื่องจากมันเป็นเมือง ที่เราเรียกว่ามันถูกบิดจากธรรมชาติแล้วถ้ามันมีปริมาณน้ำเนี่ย
อืม
เราอาจจะบอกไม่ได้ในทันทีว่ามันจะท่วมไม่ท่วมสมมุติว่าเราบอกว่า กรมอุตุพยากรณ์ว่าในวันพรุ่งนี้กรุงเทพจะมีฝนตก100มิลลิเมตรเลยมันก็บอกไม่ได้ว่าตรงไหนมันจะท่วมไม่ท่วมคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานด้วยเรื่องของผังเมืองด้วยเรื่องของการระบายน้ำด้วยเรื่องของพื้นที่บล็อก เส้นทางน้ำด้วย
จริงๆจากปรากฏการณ์ลานีญาที่คุยกับพี่ชลัมมาก็คือค่อนข้างจะอาจจะต้องเฝ้าระวังกันนิดนึงเนาะประชาชนก็จะต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะกันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ชลัมมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ